วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่า หน้าจอเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างทำยังไงดีอ่ะนั่นครับผมโอเคอ่ะอธิบายก่อนหน้าจอเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเนี่ยอ่ะมันเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีในโทรศัพท์มันทุกยี่ห้อนั่นแหละตอนนี้เราอยู่ใน Samsung A ห้าสิบ นะอันนี้มันก็เป็นระบบ <coughs> เขาเรียกอะไรนะตรวจจับความสว่างของ ของที่ที่คุณอยู่อ่ะเพื่อปรับแสงหน้าจอให้มัน ให้มันเหมาะสมอ่าเช่นคุณอยู่ในที่มืดหน้าจอมันก็จะสว่างน้อยลงคุณอยู่ในที่สว่าง หน้าจอมันก็จะสว่างเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นแบบ auto คือมันปรับ auto เลยเออแต่ว่าปัญหาที่ตามมาก็คือ เวลาโพลเพลโพลเพลหรืออยู่ในช่วงแสงที่ เครื่องมันจับแล้วมันงงอ่ะตกลงตอนนี้คุณอยู่ที่สว่างหรือที่มืดไม่รู้มันก็เลยสว่างมั่งมืดมั่งสว่างมั่งมืดมั่ง อันนี้ก็เป็นระบบหนึ่งที่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่าแต่คนชอบก็แล้วกันไปอ่าชอบก็ใช้ไปนะพี่นะอ่าแต่ถ้าไม่ชอบก็ควรจะปิดฟังก์ชันแบบ auto นี้ออกไปอ่าวิธีปิดทำไงล่ะวิธีปิดก็มีสองแบบก็คือ แบบแรกก็เข้าไปใน ตั้งค่าอ่าหรืออีกแบบหนึ่งก็คือลากเมนูทางลัดลงมาอ่าเราลองสองอย่างแล้วกันอ่าลากเมนูทางลัดลงมาแล้วลากลงมาอีกหนึ่งที คุณก็จะเห็นว่ามันมีแถบอยู่ข้างล่างอ่าตรงนี้นี่นี่นี่แหมเพิ่มความสว่างเพิ่มความมืดไม่รู้ไม่รู้ว่าตอนทำคลิปมันจะมันจะเห็นไหมนะสว่างมืดเนี่ยนะอ่าอันนี้เนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันมีแถบเห็นไหมอ่าแถบตรงนี้เนี่ยนะตรงมุมด้านขวาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆลูกศรชี้ลงกดลงไปเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องนี่อ่ะก็จะมีเห็นไหมปรับแสงแบบอัตโนมัติตอนนี้นะมันปิดอยู่อ่ะกดไปไปเปิดเลยดูสิ อันนี้ถ้าคุณอยากปิดคุณก็กดให้มันเป็นแสงไม่ไม่ให้เป็นสีฟ้าไอ้ตรงไอ้สว่าง auto ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยอืมพู่กันมันไม่ทำงานเว้ย อ่ะตรงนี้เนี่ยมันเป็นการปรับระดับแสงได้ตรงแถบเส้นยาวๆแล้วมีกลมๆสีฟ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยนะพี่ถ้าพี่ลากกันไปทางขวาเนี่ยมันก็จะสว่างมากถ้าอ่าถ้าสว่างมากๆครับมันจะบอกสว่างมากเปลืองพลังงานนะเว้ย แล้วก็เราลากลงมาต่ำๆมันก็จะสว่างน้อยอ่านะอันนี้มันสามารถปรับได้อันนี้แบบหนึ่งก็คือปรับจากเมนูทางลัดหรืออีกแบบหนึ่ง รู้สึกมันลูดยากเหลือเกิน ถ้าลูดยากก็เข้าไปในตั้งค่าพี่อ่าในเข้าไปในตั้งค่านะแล้วเราก็ไปเลือกนี่อ่าไหนล่ะเดี๋ยวนะเรื่องจอภาพสิเอาไปที่จอภาพเลยพี่ นิดหนึ่งอ่ะวงกลมให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าไม่ให้ดูโอ้ยเกินเว้ย เดี๋ยวเกินอ๋อเนี่ยเรื่องจอภาพเนาะกดไปตรงจอภาพเอ๊ะแล้วเราก็จะมาเจอฟังก์ชันนี่นี่ความสว่างตรงนี้เราสามารถปรับระดับความสว่างได้ตามที่เราชอบเราคิดว่าเอาแค่ไหนเอาแค่นั้นคือถ้าอยากให้มันสว่างเพิ่มขึ้นค่อยมาปรับก็ควรจะปรับให้มันน้อยๆเอาไว้ก่อนเพราะว่าเพราะอะไร เพราะแบตมันจะได้หมดช้าไง ถ้าปรับให้มันสว่างมากๆแจ่มมากๆจ้ามากๆโอ้พี่แบตพี่มันจะหมดเร็วนะอาจต้องบอกไว้ก่อน แล้วข้างล่างนี่มันก็จะมีนี่ปรับความสว่างแบบอัตโนมัติซึ่งตอนเนี้ยมันปิดอยู่อ่าคุณก็ควรจะปิดมันซะนั่นเป็นสีเทาๆอย่างเงี้ยดำๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะมันก็จะปิดแต่ถ้ามันเปิดอยู่คือมันจะเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นี่อ่ามันเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะมันก็คือเปิดอยู่อันนี้เราก็ปิดมันซะสิมันจะได้ไม่ต้องแบบปูปับปูปับน่ารำคาญนะเออไม่ใช่อะไรหรอกอ่าก็อันนี้ก็เป็นการแก้ไข กับคำถามที่ถามมาบอกเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันสว่างทำไงก็ปิด auto ซะอ่าแล้วก็ไปปรับแบบ manual เอาก็แล้วกันที่จะเอาสว่างมากสว่างน้อยก็ว่าไปก็แต่แต่คำแนะนำก็คือควรให้มันสว่างน้อยเอาไว้อ่าเวลามองไม่ชัดไม่เจนจริงๆค่อยมาปรับให้มันสว่างมากให้เราชัดเจนสักแป๊บหนึ่งหลังนั้นก็ให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยหนึ่งมันถนอมแบตเตอรี่ให้มันอยู่กับเรานานๆอยู่ได้ทั้งวันซึ่งมันไม่อยู่ได้ทั้งวันหรอกในบางยี่ห้อบางรุ่นในยี่ เอ ห้าสิบ เนี่ยมันอยู่ไม่ได้ทั้งวัน มันมันยังก็แบต สามพัน นี่แบต สี่พัน มันนี่นะ <coughs> แล้วอย่างที่สองก็คือนอกจากประหยัดแบตประหยัดพลังงานแล้วมันอยู่ได้ให้มันยืดยาวกว่าอยู่กับเราได้นานๆแล้วเนี่ย เออก็ถนอมสายตาพี่ด้วยนะพี่พี่สว่างมากๆก็ไม่ใช่ว่าดีนะมันเปลืองแบตไม่พอเปลืองเจนเอเนจีสายตาพี่นะ เวลามันเสียขึ้นมา <coughs> มันไม่ใช่รถยนต์นะมันไปเสี่ยงโกงซ่อมไม่ได้นะลูกตานะปะโท มีเงินล้านหนึ่งซ่อมไม่ไล่เลยอ่านะอันนี้ก็ควรถนอมไว้นะรวมไปถึงการเปิด ตัดแสงสีฟ้าด้วยเออนะไปไปหาดูแล้วกันคลิปย้อนหลังอ่ะอ้าวพอละยาวแล้ว อ่ะประมาณนี้สำหรับการตอบคำถามแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ